วันนี้ครับพาไปดูเรื่องปากท้องประชาชนกันบ้างนะครับกับบรรยากาศการลงทะเบียนนะครับในโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสำหรับคนที่ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านคุณสมบัติแล้วครับในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีก็ยังคงทยอยเดินทางมายืนยันตัวตนกันที่ธนาคารทั้งสามแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นธกสธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยโดยแต่ละธนาคารเนี่ยเขาก็ได้เปิดจุดให้บริการแบบเฉพาะเลยครับแยกออกจากการทำธุรกรรมการเงินประเภทอื่นๆเพื่อที่ประชาชนเนี่ยสามารถยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จได้เพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นทั้งนี้ครับผู้ที่จะยืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรประชาชนที่เป็นปัจจุบันไม่ชำรุดและเตรียมหมายเลขนะครับที่จะใช้เป็นรหัสประจำตัวหกหลักและต้องจำเอาไว้ให้ดีเลยนะครับเพราะว่าหมายเลขนี้เนี่ยจะต้องใช้ไปตลอดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเองนะครับมีผู้ที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า รายทั้งจากการยืนยันตัวตนด้วยตนเองและก็มอบอำนาจให้ลูกหลานมายืนยันตัวตนแทนจากผู้ผ่านคุณสมบัติทั้งสิ้น ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบหก รายครับและยังไม่ได้ยืนยันตัวตนอีกนะครับ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบสี่ รายในที่นี้ยืนยันตัวตนสำเร็จ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด รายหรือว่าคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง รายคิดเป็นร้อยละสองซึ่งการยืนยันตัวตนไม่สำเร็จส่วนใหญ่ก็มาจากบัตรประชาชนชำรุดเก่าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำครับให้ไปทำบัตรประชาชนใบใหม่แล้วก็กลับมายืนยันตัวตนอีกครั้งส่วนผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัตินะครับทางคลังจังหวัดก็ได้เปิดให้ยื่นอุทธรณ์ได้ครับแล้วก็มีการเปิดให้บริการอุทธรณ์ไม่เว้นวันหยุดนะครับในเวลาราชการไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับ